สวัสดีครับคุณผู้ชม นอกจากการหมั่นแคะเศษกรวดหินออกจากยาง ยังมีสิ่งที่ควรดูแลอย่างสม่ำเสมออีกด้วย นั่นคือตรวจความยืดหยุ่นของเนื้อยาง และสลับยางตามรอบทุก หก เดือน หรือทุกระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ซึ่งหากนำรถเข้าศูนย์บริการตามระยะช่างจะมีบันทึกไว้ หรือหากเปลี่ยนยางทั้ง สี่ เส้นจากร้านจำหน่ายยางมาตรฐาน ร้านจะแจ้งให้นำรถกลับไปสลับยางตามกำหนด โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย การสลับยางช่วยให้ยางสึกหรอเสมอกัน ไม่สึกเพียงข้างเดียว จนต้องเปลี่ยนก่อนกำหนด ตรวจสอบและเติมลมยางให้อยู่ในค่ามาตรฐานเสมอ ก็ช่วยถนอมยางได้อีกวิธีหนึ่ง ลมยางที่อ่อนไปหรือแข็งไป จะสึกหรอเร็วกว่าปกติ และทำให้การขับขี่ไม่นุ่มนวล การยึดเกาะถนนไม่เต็มประสิทธิภาพ ที่สำคัญเมื่อสลับยางหรือเปลี่ยนยางจะต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อโดยช่างผู้ชำนาญทุกครั้ง หากเปลี่ยนยางแล้วรู้สึกว่าการขับขี่ไม่ปกติ อย่าลืมรีบกลับไปให้ช่างตรวจสอบโดยเร็วครับ สวัสดีครับ